สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไวๆจะพามาดูสาหร่ายนะคะ สาหร่ายของทะเลน้ำจืด <laughs> ไม่ใช่คลองน้ำจืดนะทะเลน้ำจืด นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนเช้าๆเนาะ เขายังไม่มา ลงเก็บหอยเนาะงมหอย นี่นะคะ ก็จะเรียกว่าสาหร่ายหรือบ้านนอกบ้านนาเราเรียกว่าเทาเนาะ แต่ตัวนี้มันจะไม่สะอาดน้ำไม่ลึกนะคะ สาหร่ายน้ำจะไม่ลึกเนาะ นี่ไง ไวๆเดินผ่านมาเนาะก็เลย มาเจอมาเห็นน้ำใสๆก็เลยพาลงมาช้อนดูเนาะลงน้ำจริงๆนะเนี่ย ลงน้ำเลยนะ เนี่ยเห็นไหม สมัยเด็กๆไวๆอยู่บ้านอยู่มูลเนาะ ไวๆเป็นลูกแม่มูลนะคะ ที่อุบลเนาะ แม่พามาคลองไม่ใช่คลองนะ มันติดปากเนาะเพราะว่าใบวายอยู่แม่น้ำมูลเนาะ เนี่ย นะคะจะ เนี่ยนี่ไงนี่คือสาหร่ายนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำลึกเราจะกล้ากินอยู่เนาะ อุ้ยอ่อนนะ อ่อนมากนะนี่เสือสาหร่ายหรือว่าเทาเนาะ เคยกินลาบเทาบอ ไวๆเคยกินนะตั้งแต่เด็กสมัยเด็กๆอยู่บ้านป่ากับแม่เนาะ พ่อแม่พากินอะไรเราก็กินกับพ่อแม่เนาะ อันนี้เรื่องจริงนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีขายที่ในตลาดนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าเทาเนาะเทาหมู่บ้านเราเรียกว่าเทาอุ้ยอันนี้กินได้นะคะบายบายรู้เพราะบายบายเคยกิน จะอ่อนมากเลยเส้นอ่อน เส้นอ่อนมากเลยแต่ว่าก็ต้องอยู่ลึกๆนั่นแหละ เดี๋ยวลงไปอีกนิดนึงก่อน เดี๋ยวนะเราเอาใช้มือก่อน เดี๋ยวใช้มือนะครับ โอ้โหนี่ไง อู้จะมีเยอะอยู่เนาะแต่อยู่แถวใต้ นี่ไงเห็นไหมเพื่อนๆแต่มันจะไม่สะอาดเนาะ เนี่ยมันจะไม่สะอาดเลยนะ สาหร่าย นี่ไงจ๊ะ นี่ไงเพื่อนๆ เพื่อนเคยเห็นไหม เดี๋ยว มันจะมีหอยไหมโอ้ลึกนะ เลยหัวเข่าไว้แล้วนะน้ำ นี่แล้วนี่ตรงนี้มันจะมีเยอะเลยนะนี่ตรงนี้เยอะๆเลย อันนี้มาหาพามาดูสาหร่ายนะคะ แต่จะน้ำตื้นแต่เขาไม่ค่อยนิยมทานกันเนาะ เขาไม่นิยมทานกันเพราะว่าน้ำไม่สะอาด นะไปวายพามาชมเฉยๆว่านี่คือสาหร่ายอยู่อย่างนี้นะคะ สาหร่ายน้ำลึก น้ำตื้นไม่มีใครกินโอ้เยอะเลยเนาะ เดี๋ยวเขาก็ปล่อยน้ำระบายลงมาแล้วก็คงจะทำมาหากินกันได้นะ นี่ไงเดี๋ยวปั้นก่อนเนี่ย อุ้ย เนี่ย นะ แม่ไว้ก็จะ ก่อนจะทานเนี่ย นี่เนี่ย ตอนต่อไปที่แม่พาทานเนาะ ก็จะกดน้ำออกให้หมด โอ้โห กดจนมือแดงเลย ชุบ เนี่ย กินได้นะ อุ้ย อุ้ย รู้สึกว่าเราไปเหยียบหอยเนาะ เนี่ย โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้พามาลุยหาสาหร่ายนะคะ เพื่อนๆน้องๆคนไหนยังไม่เคยเห็นเนาะว่าสาหร่ายเขาอยู่ยังไงเนาะ สาหร่ายอยู่ยังไง อยู่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เขาจะอยู่อย่างนี้ อ๋อ นี่ไงคนที่เข้ามาเก็บหอยเนาะ นี่หอยจุ๊บนะ เนี่ยที่วันนั้นมีคน โอ้ เดี๋ยววายจะลองงมดูก่อน วันนี้วายงมหอยเนาะ อุ้ย นี่ไง มีจริงๆด้วยนะนี่ นี่ เดี๋ยวลองงมก่อนเนาะ เผื่อได้ แต่มันลูกเล็ก เออ คนนั้นเขามางมได้เยอะ อ่ะ เดี๋ยววายจะลองงมก่อน เดี๋ยว ไม่ได้มีอะไรมาใส่เนาะ เพราะวาย เออ ลูกใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆ อ่ะ มา ก็ถือว่าเป็นคลิปงมหอยก็แล้วกันเนาะ วายจะพามางมหอย อ่ะ งมหอยจริงๆนะ ไหนๆมาแล้วก็ต้องเอาซะหน่อย มันมองเห็นชัดเลยเนาะว่าน้ำใสแล้ว เออ เขางมอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่เราไม่เคยงมนะ แต่มันนานนานหลายปีมาแล้วเนาะ นี่ไงหอยเนาะ เนี่ย วายก็จะสุ่มคำไปเนาะ คำหอยเนาะ <laughs> เขางมหอยเขามีการคำก่อนนะ นะ เทคนิคในการงมหอย คือต้องคำไปก่อน <laughs> ใช่ไหม จะงมหอยแต่ละทีต้องคำก่อน <laughs> อ้าว เหยียบหอยซะแล้ว อ้าว หอยลอย <laughs> หอยลอย หอยลอยได้ โอ้ยเนาะ เออ อุ๊ย เจอหนามแล้ว ได้ทั้งหอยได้ทั้งสาหร่าย โอ้ อะไรจะบันเทิง ไหน ตรงนี้มันไม่มีหอยเท่าไหร่เหรอ เออ มีสองสามอัน เดี๋ยวก็โยนลงคลองเหมือนเดิมเนาะ เราไม่ได้เยอะเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะเป็นคลองนี่นะคะ อ่ะ เงยดูก่อนว่าสะอาดอยู่นะ ข้างๆมาก็เป็นป่า เป็นอะไรประมาณ ก็ห่างไกลบ้านคนเนาะ นี่ไง ก็ห่างไกลบ้านคนอยู่นะ มีปลิงไหมล่ะ มีปลิงไหมล่ะ ไหน หันกลับมาทางนี้เนาะ หันกลับมาทางนี้ก็จะเป็นป่านะคะ เนี่ย ก็จะยังอยู่ในวังวนของธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆ เรามีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะให้ชมนะคะ ให้ทัศนา อุ้ย แหมในคลองก็มียุงมากัด พนาสิกอยู่เนาะ อือหือ เนี่ย เรา จะพาเพื่อนๆมาดูเทาหรือว่าสาลายอย่าเพิ่งมากวน ยุงยังไม่อิ่มในการคลำหาสาหร่ายอยู่ เนี่ยมันจะเป็นน้ำใสๆอยู่นะ เดี๋ยว โอ้โเดินจำลำอันนี้จะเป็นฝั่งคลองเนาะข้างล่างจะลึกอยู่เราก็จะมา โอ้ย เออว่ะทางนี้หอยเยอะเนาะเนี่ยเห็นไหม ไวก็ได้อีก แต่ถ้าว่าหาจริงๆอ่ะได้ทานแน่นะคะเพื่อนๆแต่ไวๆเนาะมาถ่ายคลิปก่อน จะรีบกลับไปหาหลานที่นอนยังไม่ตื่นเนาะ ไวๆแอบเข้ามานะคะ ไวๆแอบเข้ามา กำหนดการเดินทางก็ล้มเหลวนะคะเพราะว่าน้ำท่วม ที่เราจะไปนะคะที่สระบุรีลพบุรี น้ำท่วมเราก็เลย ยกเลิกการเดินทางเนาะ ปิดเทอมนี้เราก็หงอยเหมือนเดิม เพราะว่า ครอบครัวโทรมาบอกแล้ว น้ำท่วมนะคะ ท่วมพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ ไม่ใช่ท่วมอุ้ยอะไรไต่ เดี๋ยวเด้อ อยู่ข้างคลองเจออะไรเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวล้างเท้าก่อน นี่นะคะแล้วก็มาปิดจ็อบกันที่การชมบรรยากาศริมคลองอีกนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ความรู้ด้านสาหร่ายแล้วเนาะว่า ชาวชนบทเนี่ยเขารับประทานสาหร่ายหรือว่าเทาเนี่ยอุ้ยบอมตรงนั้นนะไปดูดิ ใช่งูไหม ถ้างูก็คงจะเป็นงูปลาเนาะ นี่ไง เงียบเลยเพื่อนๆเราไม่สามารถที่จะเดี๋ยวเราจะลองโยนก้อนหินลงไปเนาะว่ามีอะไรเคลื่อนไหวไหม ปุ๊บ เนี่ยตรงนี้นะคะ คงจะเป็นงูเนาะ คงจะเป็นงูเนาะ พูดถึงตอนไหนก็คงจะลืมไปเนาะเอาเป็นว่าคงจะจบแค่นี้นะคะคลิปนี้ ขอบคุณนะคะที่รับชม บรรยากาศดีๆกับไวๆนะคะ เดี๋ยววันหน้าไวๆจะนำมาเสนอใหม่นะคะแต่ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พามาชมสาหร่ายนะคะเพื่อนๆสาหร่ายริมคลอง น้ำอาจจะตื้นไปหน่อยไม่เหมาะที่การจะนำไปบริโภคเนาะ ก็คงจะเป็นรอให้น้ำเขาปล่อยน้ำมาก่อนนี่นะคะ สาหร่ายนะคะ เราอยากจะให้เห็น เราอยากจะได้จบที่คลิปสาหร่ายเนาะเดี๋ยวอุ้ยน้ำก็เพิ่มละ มองไม่ชัดแล้วทีนี้สาหร่าย เอาเงาน้ำทอดลงไปดีกว่าเนาะบ๊ายบายค่ะ